สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ในการทำคลิปดูดวงความรักค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก นะคะ สิงหาคม อ่า สิบหก ใช่ไหม ใช่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ถึง สิบหก กันยายนนะคะ ตอนนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ ใครที่ เอ่อ รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีสิงห์สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ตรงนี้คุยกันไปเปิดไพ่ไปอาจารย์ได้พลังงานขึ้นมาแล้วสามใบนะคะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะนั้นดูแบบมีวิจารณญาณด้วยนะคะ พลังงานของความรักชาวลัคนาราศีสิงห์ขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะ ใบแรกนะคะเป็นราชาเหรียญค่ะนะคะ ใช่ไหม ใช่นะคะ ราชาเหรียญนะคะ ตัวคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามีฐานะหรือเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ ความเป็นราชาเหรียญของคุณเป็นคนที่แบบว่าดูดีบุคลิกดีโปรไฟล์ดีนะคะ พลังของ The Sun นะคะ ความรักของคุณเนี่ยดูเหมือนกำลังจะประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ มันเป็นพลังของการที่คุณกับคนรักนะคะ คนรักของคุณเป็น Empress นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ Empress ของคุณนะคะ เป็นคู่ที่เหมือนกับมาช่วยส่งเสริมนะคะ Empress กับ The Sun แล้วก็ราชาเหรียญนะคะ คู่บุญบารมีนะคะ เป็นคู่บุญบารมีที่ส่งเสริมให้ครอบครัวของคุณตอนนี้ในเดือนมิถุนายนนะคะ กำลังประสบความสำเร็จในเรื่องของการได้รับชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองหรืออะไรบางอย่างนะคะ หรือกำลังจะมีลูกได้เห็นหน้าลูกอยู่ก็ได้นะคะ เป็นครอบครัวที่เหมือนกับดูแล้วมีความพร้อมหน้าพร้อมตา หรือบางคนกำลังเข้าสู่ประตูวิวาห์นะคะ การ การเป็นพลังของ The Sun ตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในชุดของ Major Arcana เลยนะคะ อ่ะ พลังงานขึ้นมาดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่า เอ่อ เรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรนะคะ ลุ้นกันต่อนะคะ ตรงนี้มีไพ่ของห้าเหรียญนะคะ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ เจวิลนะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วยค่ะ เหมือนกับความรักของคุณนะคะ ห้าเหรียญ มันผ่านผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านปัญหาอะไรกันมาแล้วนะคะ หรือบางคู่ผ่านปัญหามือที่สามปัญหาความเจ้าชู้มาแล้วนะคะ แต่คุณยังจับมือกันเหนียวแน่นนะคะ เนี่ยยังกลับมาฝันต่อ ยังกลับมาไปต่อด้วยกันกับความรักของคุณกับครอบครัวของคุณตรงนี้ นะคะ อืม <laughs> มาลุ้นกันต่อนะคะ ตรงนี้นะคะ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอีก มีเก้าไม้เท้านะคะ มีเอ่อราชินีถ้วยค่ะ หกดาบนะคะ อืม เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิด เป็นเรื่องราวยาวๆไปนิดนึงนะคะ สองถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ แฮงแมนนะคะ อ่า เป็นราชาไม้เท้าค่ะ มาลุ้นกันต่อก่อนนะคะ <laughs> สามถ้วยนะคะ แล้วก็สองเหรียญ แล้วก็เป็นราชาถ้วยนะคะ เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ เรื่องราวของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ความรักของคุณเนี่ยมันผ่านอุปสรรคอะไรมาค่อนข้างเยอะนะคะ มันไม่ได้สวยหรูหรือมันเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ มันผ่านปัญหาอะไรมาเยอะเลยนะคะ อาจจะมีลักษณะของปัญหา อุปสรรคเรื่องระยะทางนะคะ ระยะทางที่เกิดขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเป็นคู่ที่อยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ตรงนี้นะคะ คิดถึงกันนะคะ ไม่ได้เจอกันนะ มีการพัดพรากจากกันหรืออะไรบางอย่างนะคะ หกดาบแล้วก็ราชินีถ้วยคิดถึงกันมากมายนะคะ เสร็จแล้วพอได้กลับมาเจอกันนะคะ ตรงนี้ความเป็นสองถ้วยนะคะ กลับมารักกันนะคะ ก็อาจจะมีเหตุที่ทำให้ความรักมันมีอุปสรรคอะไรต้องรอคอยกันอีกนะคะ แฮงแมนนะคะ รอคอยกันต่องแต่งเลยนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูซิว่าเพราะอะไรถึงต้องรอคอยกันคะ รอคอยกันห้อยหัวเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ Wheel of Fortune สามเหรียญ แล้วก็เจ้าหญิงไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณต้องเดินทางนะคะ หรือว่าไปเผชิญโชคนะคะ สามเหรียญกับ Wheel of Fortune นะคะ ไปเผชิญโชคที่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือต่างประเทศก็ได้นะคะ เนี่ย หรือบางคนเป็น เอ่อ เจ้าหญิง เจ้าหญิงเหรียญนะคะ บางคนอาจจะไปเรียนต่อหรือไปทำธุรกิจอะไรที่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ เนี่ย มีเหตุที่ทำให้ต้องห่างกันไป ต้องรอคอยกันไปอีกนะคะ แฮงแมนนะคะ แต่สรุปแล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณก็ยังรอคอยซึ่งกันและกันนะคะ เนี่ย รอคอยกันด้วยเหตุผลเข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งไปเพื่อความสำเร็จ ไปเพื่อเรื่องงานเรื่องการเรียนนะคะ เนี่ย สามถ้วยนะคะ กับสองเหรียญ มีบ้างนะคะที่อาจจะกังวล อาจจะรู้สึกว่าแล้วระหว่างที่ไปเนี่ยจะมีใครคนอื่นไหมนะคะ แต่ว่าในท้ายสุดดูสิ ความเป็นสามเหรียญนะคะ กลับมารักกันนะคะ อาจจะมีแบบโลเล อาจจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เหมือนไขว้เขวไปบ้างนะคะ แต่ก็กลับมาคืนดีกันได้ทุกครั้งเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เอ่อ สุดท้ายนะคะ ตัวคุณอาจารย์รู้สึกว่า ราชาถ้วยนะคะ คุณกลับมามีความเข้าอกเข้าใจนะคะ กับคนรักของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณกับคนรักเนี่ยเป็นคู่กันนะ เป็น เป็นคู่ที่ช่วยส่งเสริมกัน ช่วยสนับสนุนกัน พอคุณจะทำอะไรเนี่ย เหมือนถ้าให้คนรักได้ให้คำปรึกษาหรือให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ มันจะไปได้อย่างราบรื่น อย่างมี เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่างประสบความสำเร็จนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นพลังของ The Sun เป็นคู่บุญบารมีซึ่งกันและกันนะคะ เนี่ย ตัวเขาก็เป็นราชินีถ้วยนะคะ ตัวคุณก็เป็นราชาถ้วยนะคะ มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่า เอ่อ มันมีความรักที่มีปัญหา มีอุปสรรค มีอะไรนะคะ อาจจะมีดราม่าเข้ามาเป็นระยะเวลา ระยะระยะนะคะ แต่เหมือนกับคุณน่ะเป็นคู่กันนะคะ โชคชะตา Wheel of Fortune ก็เลยเหมือนกับว่าต้องให้กลับมาเจอกัน กลับมารักกันอยู่ดีนะคะ <laughs> อืม กลับมาเป็นพลังของ เอ่อ The Sun นะคะ ความรักที่จะได้ไปต่อกันนะคะ ประสบความสำเร็จสร้างความมั่นคงในชีวิตของคุณร่วมกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ดูเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ ว่าไพ่อยากให้คำแนะนำว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าไพ่อยากให้คำแนะนำว่าอะไร This could be the one นะคะ เขาก็เป็นคู่ของคุณนะคะ เป็นคู่ที่เหมือนกับว่า เอ่อ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนมีความสุขนะคะ เป็นชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ Engagement เป็นคู่ที่จะได้มาลงเอยมั่นหมายแต่งงานกันนะคะ โรแมน romantic feeling นะคะ เป็นอะไรที่มีความโรแมนติกนะคะ มีความหวานชื่นนะคะ เป็นความรักที่หวานชื่นต่อกันและกันนะ อาจารย์ลืมดูอันนี้ให้อ่ะ <laughs> ลืมดูไปสองราศีแล้ว ไม่แต่ละขออภัยนะคะ มิถุนกรกฎ เขานะคะ เป็นคนที่เกิดวันไหนราศีอะไร ธาตุอะไร เป็นคนที่เกิดวันอังคารนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ เป็นคนที่เกิดลัคนาราศีกันธาตุดินค่ะ เป็นคนที่เกิดธาตุดินหมดเลยนะคะ เอ่อ ชาวลัคนาราศีมังกร พฤษภ แล้วก็กันค่ะ สกอร์ปิโอนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ธาตุน้ำค่ะ สิงห์กับพิจิก <laughs> นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีกุมค่ะ ต่อนะคะ เป็นคนที่เกิดธาตุลมเหมือนกันนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ลุ้นกันต่อนะคะ พฤษภนะคะ <laughs> ชาวลัคนาราศี เอ่อ พฤษภธาตุดินนะคะ ธาตุดินออกมาหมดแล้ว ทำไมธาตุดินมาแรงจังเลยตรงนี้ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันพุธค่ะ Mercury ค่ะ เอ่อ ออกมาสองใบ <laughs> คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ แล้วก็คนที่เกิดธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมาทีเดียวครบเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ สิงห์กับสิงห์ด้วยกันก็ได้ <laughs> อารมณ์แบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกธาตุแล้วก็ทุกราศีนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าแล้ว Whisper of Love นะคะ จะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าอย่างไร Do something for someone นะ เป็นความรักที่เหมือนกับเสียสละตนเองนะคะ ยอมลำบาก ยอมอดทน สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างฐานะนะคะ ให้กันและกันนะ อาจารย์ว่าคุณก็สร้างเนื้อสร้างตัว เขาก็สร้างเนื้อสร้างตัวแบบช่วยกัน มันเป็นพลังของ The Sun นะคะ หรือบางคู่มีธุรกิจอะไรร่วมกันทำแล้วแบบว่ามันดีขึ้นนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรเข้าบ้าง แต่ว่าก็ช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ จนกลับมาแบบว่าเป็นพลังของ The Sun มีความสำเร็จในเรื่องของความมั่นคงเรื่องฐานะความเป็นอยู่มากขึ้นนะคะ เอ่อ อะไรเอ่ย Action speak loudly นะคะ เหมือนกับตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องของ การ การพูดให้กำลังใจให้ความรักซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความรักที่เหมือนกับว่ามันมีความหวานน่ะนะคะ มีความหวาน มีความสดชื่น มีความแบบว่า เอ่อ ให้กำลังใจนะคะ เติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ I love you โอ้ย หวานจังเลยนะคะไพ่ นะ บอกรักกันตรงนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ พลังงานความรักเป็นพลังงานความรักแบบไหนนะคะ ขอดูพลังงานความรักนิดนึง เอ่อ victim นะคะ victim of consciousness นะคะ บางทีอาจจะเป็นความกังวลความคิดมากนะคะ ความคิดไปเองนะ เพราะนั้นต้องระวังความรู้สึกของเรานะคะ เรื่องจริงอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ ลองพูดคุยกันนะคะ จะได้เข้าใจกันและกันมากขึ้น Sadness นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับ เอ่อ ต้องห่างๆกัน ต้องรอคอยกันและกันนะ มีความเหงาๆเศร้าๆนะคะ เข้ามาบ้าง เอ่อ inner child นะคะ เป็นพลังของความรักที่เหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันแล้วสดชื่น แล้วมีความสุข มีความสดใสนะคะ หรือว่าชาวสิงห์ชอบความสดใสในตัวของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือว่าฝ่ายคนรักของคุณชอบความสดใสในตัวของชาวสิงห์ก็ได้นะคะ มีความแซ่บ มีความซาบซ่าสดใส <laughs> นะคะ มีความร่าเริงนะคะ อะไรแบบนี้ก็ได้ inner child ตรงนี้นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ พลังความรักขึ้นมา โอเคเลยนะคะ เอ๊ะ อาจารย์ยังไม่ได้เปิดอะไรให้หรือเปล่า น่าจะครบแล้วใช่ไหมคะ ครบหรือยังเอ่ย อ๋อ มาดูชุดนี้กันดีกว่านะคะ ชุดนี้ เอ่อ Tears cleanse the soul นะคะ อาจจะมีความผิดหวัง ความไม่เข้าใจกันเข้ามาบ้างนะคะ แต่ในท้ายที่สุดนะคะ เหมือนกับว่าคุณก็มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ความผิดหวังอาจจะเป็นบทเรียนที่ทำให้คนสองคนเนี่ยกลับมารักกัน กลับมาเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ น้ำตาเป็นรูปหัวใจเลย <laughs> เศร้ายังไงก็ยังรักกันอยู่นะ <laughs> ยังไม่ปล่อยมือจากกันนะคะ เนี่ยอุปสรรคอะไรที่ผ่านมาก็เยอะอยู่นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ Believe in yourself you can do it <laughs> นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าคุณมุ่งมั่นนะ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะนะคะ สร้างความสำเร็จให้กับครอบครัวของคุณให้กับคนรักของคุณนะคะ อืม นั้นเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความรักของคุณนะคะ ชาวสิงห์ We will be together again <laughs> ถ้าเกิดว่ามีช่วงที่แบบว่าอาจจะห่างกันงอนกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็ต้องกลับมาเจอกันอยู่ดีนะคะ We will be together again นะคะ ไม่สามารถจากกันได้นานนะ อาจารย์รู้สึกว่าความรักของคุณก็เป็นรักแท้นะคะ มันไม่มีอะไรที่จะพรากความรักของคุณได้นะคะ อุปสรรคต่างๆเนี่ยเหมือนคุณผ่านมันมาเยอะแล้วผ่านมันมาหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เหมือนกับว่าความรักของคุณมันมีความลงตัว มันมีความเข้าอกเข้าใจ มันสร้างฐานะสร้างอะไรร่วมกันมานะคะ เพราะฉะนั้นดีใจด้วยนะคะกับความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์อันนี้อาจจะเป็นคู่นะคะ คู่ที่ได้ผ่านปัญหาผ่านอะไรมาหมดแล้วนะคะ แต่บางคู่อาจจะยังอยู่ในระหว่างการแก้ปัญหาอยู่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ